ขยับไปดูวงการฮอกกี้กันบ้างค่ะ ต้องบอกว่าสาวไทยเราไปแข่งขันรายการใหญ่ระดับโลกครั้งแรกนะคะ แข่งขันนัดที่สองน่าเสียดายเราแพ้โปแลนด์ไปหวุดหวิดแค่ประตูเดียวเท่านั้นค่ะ
อืม
การแข่งขันฮอกกี้ในรอบ ห้า คนชิงแชมป์โลกจัดกันที่ประเทศโครเอเชีย ทีมสาวไทยเรานะคะ ลงสนามในเสื้อสีแดงนี่แหละค่ะ เกมแรกเราไปเสมอกับแอฟริกาใต้อันดับ เจ็ด ของโลกใช้คำว่าเสมอแบบพลิกความคาดหมาย เราเสมอ สี่ ประตูต่อ สี่
โอ้แบบสุดมันเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ลงแข่งขันนัดที่สองนะคะ เจอกับสาวจากโปแลนด์อันดับ สิบ ของโลกค่ะ ซึ่งควอเตอร์แรกเนี่ยเป็นสาวโปแลนด์ขึ้นเกมอย่างเหนียวแน่น แล้วก็ส่งลูกกันอย่างรัดกุมนะคะ กระทั่งเล่นได้ สอง นาทีค่ะ ได้ประตูแรกจากการยิงของโมนิก้าชาเม ให้ทีมโปแลนด์นำไทยเราไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์
โอ้แล้วนำเร็วด้วยนะฮะ
ค่ะ แต่ว่าจากนั้นเราก็พยายามปรับเกมต่างๆนะคะ ส่วนควอเตอร์สองและควอเตอร์สามเนี่ยสองทีมก็เล่นได้คู่คี่สูสีกันค่ะ ผลัดกันรุกผลัดกันรับ ไทยเราก็มีโอกาสทำประตูนะคะ แต่ว่าดันไปติดลูกเซฟของทางผู้รักษาประตูโปแลนด์เหนียวแน่นจริงๆค่ะสำหรับวันนี้สุดท้ายแล้วจบเกมไทยเราแพ้โปแลนด์ไปหวุดหวิดแค่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเท่านั้นค่ะทำให้สถิติของเราตอนนี้นะคะก็คือชนะหนึ่งเอ่อแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งมีหนึ่งคะแนน
เสมอหนึ่ง
ส่วนนัดที่สามเราจะเจอกับทีมออสเตรียอันดับสามของโลก ซึ่งต้องบอกว่ารายการนี้เป็นครั้งแรกที่สาวไทยเราได้มีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน แล้วก็แรงกิ้งโลกเนี่ยเราอยู่อันดับที่สิบแปดของโลก
ครับ อืม
มีพลเรือเอกจีรพัฒน์ปานสกุลเป็นผู้จัดการทีม ซึ่งผู้จัดการทีมเขาก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะคะ บอกว่าอุ้ยเราเสียคะแนนตั้งแต่ต้นเกมเร็วไปหน่อยในช่วงเปิดเกมนะคะแต่ว่า
ครับ ตั้งแต่นาทีที่สองเลย
ใช่ แต่ว่าจากนั้นเราก็คุมเกมได้แล้วก็มีสมาธิมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย แมตช์นี้โชคดีไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บรุนแรง
อืม
ดังนั้นก็ไปลุ้นต่อในแมตช์ที่สามที่เราจะเจอกับออสเตรียค่ะ